สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพสบายดีพี่น้องวัสดุสุคนสุหมองสุบอนสุแจเด้ออยู่ลาวอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศ วันนี้ผู้ค้าเองก็ได้มา หาเลาะในเมืองจะมาซื้อแป้งนัวพี่น้องเอ้ยซื้อผงชูรส ตามห้างมินิมาร์ทนี่แหละเนาะพี่น้อง ตามห้างซุปเปอร์ตาม ห้างซุปเปอร์มาร์เก็ต มาซื้อแป้งนัวแล้วสิเลาะเบิ่งสินค้าในในมันขายหยังแหน่ เนาะพี่น้องเนาะไปพาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อ่ะสบายดี พี่น้องมาเลาะเบิ่ง ซื้อจังเนาะ อย่างอย่างนี้อันนี้เบอร์ลีน่า ยาสะหอกสะหัวนะพี่น้อง ผู้ข่าวซื้อแป้งนัว สบู่โฟเรสองพันห้าร้อยกีบพี่น้อง สบู่นกแก้ว ก้อนใหญ่สี่พันห้า ก้อนน้อยพันห้าร้อย แพ็คหนึ่งสิบเอ็ดพันห้าร้อยพี่น้อง ตัวนี้แพ็คหนึ่งสิบเอ็ดพันห้าร้อย ก้อนหนึ่งสี่พันห้ารุ่นก้อนใหญ่ เครื่องสำอาง นี่สิบพันกีบพี่น้องตัวนี้สิบพัน บอดี้แฮร์สิบหกพันกีบ น้ำมันทาผิววายสปาสิบห้าพัน ตัวนี้สิบห้าพันกีบพี่น้อง โอ้มีมาม่า ยำ สี่พันห้าพี่น้องตัวนี้ ยำยำสี่พันห้า ยำยำ รสหมูสับ
เจ้าก็ทอนเงินแต่เจ้าบอกทอนเบิดเจ้าก็นับคืนอีกทีหนึง
อร่อย
ว่านับถืออยู่นะ
แล้วเจ้า ก็ได้ประมาณพันเจ้าก็นับคืน
สองเอ็ดพัน
ครับ
ตัวอะไรตัวนี้จ้ะ
น้ำเสื่อม อันนี้มันยังหนออันนี้เนาะ
ไอ้พวกอย่างเดี๋ยวน่าจะแกะว่า
หลายแนวว่ะ แบบสามแจ่วสี่สิบห้าพันเออพอซื้ออยู่ สี่สิบห้า แพ็บเป่าห้าสิบแพง เป่าเอ็มวอส ห้าสิบ โปร สามสิบห้าพัน
นี่ขาใครอื่นเลยเนาะ วางวางเอาบอกดีๆลืม เออนะ
เอาโซนเครื่องดื่มตัวนี้
ทำไม
น้ำมะพร้าวเศร้าหาสองพันห้าร้อยกีบพี่น้อง กาแฟเบอร์รี่สี่พันห้า
ตายแบบใส่หัวใจเลย
โอ้อาหารแต่แซ่บแท้เนาะ น้ำอัดลม
บอกเลยเหนียวเลย
ห้าพันห้า น้ำผักอีตู่ น้ำหมากไม้รสหมากเกี้ยง หกพันห้าพี่น้อง สิกินหมากหยังน้อสนะ มีหลายอันหลายแนวพี่น้องโอ้ ขนมโฮมมี่ สิบเก้าพัน มีโซน ผ้าอนามัยตัวนี้โอ้ <coughs> น้ำยาซักผ้าผ้าอนามัย จอก อย่างยางเนาะพี่น้อง
อันนี้เราสามตัวนี้มีปะ
เก้าคูณสิบแปดนี่เท่าไหร่ถุงยางโอ้ แปดพันห้า หกคูณสิบสี่สี่พัน ไปเอาไปนัวกับพี่น้อง เป็นนัวเท่าไหร่ก็สามแสนสามสิบสามพันเนาะ
โดย
หนึ่งสอง เดี๋ยวนั่ง
อันนี้ได้เนาะถือว่าเป็นนัว
แม่แหละแม่แหละแม่แหละเป็นว่าห้าร้อยจ้ะ
แม่น
ถึงแล้วการจอง
ด้วยเอาไปงัวไปส่งเขานะ สิบห้าสิบเจ็ดพัน
ใจขอบใจ เป็นซาเล้งผู้ขาพี่น้องเอ้ย เจ้ามีรถวิโก้เขามีซาเล้งตัวนี้ เออใส่ซาเล้งเลยล่ะโอ้ <laughs> ขอบใจขอบใจ ฮะมาคันเดียวกันจะปิดคลิปช่วงนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มาซื้อแป้งนัวแล้วก็เลาะเบิ่งเครื่องและอะไรแนวซื่อเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันซื่อๆตัวจริงก็มาซื้อแต่แป้งนัวแหละเนาะพี่น้อง ขอปิดคลิปช่วงนี้ก็ได้พี่น้องเด้อขอขอบใจที่เข้าเบิ่งกันส้ม ลูกค้ามาจอดย่างรถแล้วก็มาซื้อแป้งนัวเนาะ ขอขอบใจหลายๆที่เข้าเบิ่งเข้าชมพี่น้องใจหลายๆเด้อ บาย